แล้วมันเต็มหน้าเต็มตาพี่นะ
เร่งงานจนตาสวดปานนั้นยังบ่มีอันบ่อนสิแล้ว โอ้ยโพดโพอีหลีได เก้าโมงสามนาที
มันเหลือ
อืม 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 สบายดีพ่อแม่พี่น้อง เช้าวันอังคาร <coughs> รู้สึกบ่มีคนบ่เข้าใจ ยาแนวเขาไปไว้ในไสล่ะ
ฮะ
<coughs> ด้านหน้านี่ก็สิตั้งเหล้า สิขายเหล้า
ขายเหล้า
อืม
ออกไปเลย ไอ้สิมาเส้น
ก็ขายแนวมันแซ่บล่ะวะ
ว่าเจ้ากรมบริษัท
พวกเหล้าปั่นเหล้าหมากไม้
เจ้ากรมบริษัทอันนาห้ามได้คะแนนนี่ ตู้กินจะส่งขาเลยนะ
ไปกินได้คืน คิดหน่อยคิดหน่อยยินดีได้เลย
ตู้กินจะส่งขามันจะกรม
ให้มันเต็มเลยได้เด้ออย่าให้มันแตกอีกได้
โอ้
จะยังไงก่อน
บ่ไหวได้
เต็มเลย
ห้องน้ำ
เสร็จสูตรนี่เลย
ห้องน้ำคือหมองหลายๆห้องน้ำ
พี่ยาแนวอยู่แจพี่ นั่นได้กับพวกเห็ดประตูห้องน้ำนี่บ่
น้ำมันหมดนี้ เราไปมีน้ำมีใน
นี่คือกระเบื้อง
น้ำ
เมื่อวานนี่ลากมา บักหนักๆนี่จนว่ารถจนสิยกล้อ
นี่โอ้โห นักเล่นเลยนี่นะ
อืม หนักอีหลี
เจ้ากล่องสามสิบสี่สิบห้าสิบ
<coughs> หกสิบสองกล่อง
ของน้องเก้าทีนี่
รวดเดียวไปเลยซะ ถ้าบ่เอาสีนี้มันก็แล้วแต่เฮิงละห้องนอน ร้อยแปดสิบ เส้นละร้อยแปดสิบ สามเส้น เป็นเท่าใดวะ ตกเลข
เป็นได้
สามร้อย สามแปดซาวสี่ ห้าร้อยสี่สิบ อืม กูก็ไล่ถูกอยู่ซะเนาะ สามเส้นห้าร้อยสี่สิบ พอดีแล้ว
พอดี
เอาไปใส่เบิ่งดู เอาไปลองหรือยัง
ลองแล้ว ลองแล้ว
บ่ได้เป็นตาแต่ละอย่างแต่ละอันน่ะ ลีลาอยู่ มื้อนั้นมื้อนี้
แล้วแล้วบอลผับมาอยู่ไหน
มันพับยังบ่ทันเอา มันพับก็อยู่ร้าน
เรื่องก็เรื่องว่า
สิใส่อั่นบานน่ะบ่ เลือกเอาโลด ไปเอาโลดร้านยายเขียวน่ะ
อย่างไรแล้วไปบ้าจะได้ตีเดือนได้
คันใส่แล้วก็แล้วเลยเดะ
อย่างลิ้นล้อเบรกเย็น
โอ้
อย่างอย่าง
เขาว่าเลยวะ
มาใส่แป๊บเดียว
โอ้แป๊บบ่ท้องบ้านหรอ วัดมือมัน
ฮะ
มันเข้าบ้านก็
ยังทันแห้ง
เข้าบ้านมันใส่ได้บ่มีผู้ใส่ขนาด
ใส่ใส่
ขนาดเข้าบ้าน
เพิ่นสิใส่
มันใส่เองบ่
เพิ่นสิใส่เองเพิ่น
เออเดี๋ยว
เพิ่นสิไปเอาบานพับ เอาทางนอกแล้วก่อนบ่
อืมใส่เข้ายาแนวเขาทำความสะอาดยาแนว
เขาเจ้าแนมเบิ่ง เขาจะไปสากันว่าสิเฮ็ดเซเว่น
อืม เขาบ่ฮู้แล้วว่าถามเซเว่น
ไปเฮ็ดเซเว่นผู้ใดสิมาเข้าผู้ใดสิมาซื้อ ห้าโมงหกโมงก็เงียบเบิดแล้วอุ๊ยมาเตะอีกแล้วมึงดู
เอานี่
รูดอีกพร้อมบาดนี้อ้าวเป็นเวร
ต่อให้กัน
อืม ห้าหกโมงก็เงียบเบิดแหละ
เรื่องช่วงและช่วงมันแหล้ว
ในไสล่ะเขายังบ่ทันจอดได้นี่เนาะนี่ อืม
เจอที่เลย ใจใจนะ ติดตาหลาน
พื้นบ่เพียง เดืองเดิบ เดืองเดิบเดืองเดิบ <coughs> มึงไปไสต่วน ไปไส มันไปไส
ยัง
สิแล้วมื้อนี้ล่ะเฮ้ย เขาเจ้าสิเร่ง แบบปูกระเบื้องสองมือไปเลยเด้
ลูกแต่ว่าเป็น แล่ภายนอกแล้วมาแล่แต่มันบ่แล่แต่ภายนอก
ปิดบ่อนนั้นเด้ บ่อนบาร์น้ำมันสิขายเหล้าเลย เปิดเป็นบาร์ ส่งเหล้าขาย ส่งกินเองแหล้วอ้ายเอ๋ย เหล้าแซ่บแซ่บซะแหละ ตัวเอามาก่อนนะเขายาผลิต
บ่เป็นตา
ฮะ ฮ้อนครับพัดลมทาง อืมบ่ได้ว่ากูสิติด บ่ได้สิติดให้เปลืองไฟ
ติดแอร์โลด เบิดหม้องใหญ่
คันติดแอร์นะ ว่าพื้นคันสิติดแอร์นะเราบ่ติดกระจกนะอ้าย เราสิก่อปิดขึ้นมานี่ห้องนี่ <laughs> ตัวนั้นก็ก่อปิด ปิดเปิดประตูเอา
โอ้ก็ติดแอร์ใส่กระจกเลย
ใช่
อืม
ตู้ก็ต้อง
เฮ็ดแบบไทยเฮ็ดแบบเซเว่นของไทยอะ
เว้าพื้นคันแม่นอันนั้นนะ
มันก็สิบ่หลายกว่าเป็นประตูเข้าไปละ
โอ้ยส่ำนี้มันก็สิรกพอแรงละต่วน คันร้านสะอาดซะก็ไคเนาะ อันนี้เป็นร้านรก
เฮ็ดเป็นเซเว่นไปเลยเด้มึง
เซเว่นมันกับตู้
บ้านนาหัวค่ำน่ะไปซ่าว่ากูสิเฮ็ดเซเว่น
ปิดเปิดอัตโนมัติ
แต่ยังว่าได้เฮ็ดเป็นเซเว่นเอาประตูเข้ามาเลย
เออ เอามาจักอันเอามาครบบ่
แล้ว
ครบตัวได้แน่นะ
คนแต่เขาดูนี่แหละ
อ่า
เขาเยี่ยมแหละ มามาแล้วว่าไม่
ซุบ่ทันแล้วซุบ่ต้องถามหานั่นหานี่
สร้างน้อยสองกบเยี่ยม แปดตัว สองตัว คอนสี่โด ขับสี่โล เบิด สองร้อยกว่าบาท
อืม เอาลงบินไว้นั่นแหละ
มาแล้วก็เลยมาเอาขายมาแล้ว
นั่นน่ะ
ต้องตู้เรื่องมา
อยู่เทิงพู้
นะแรกรอยังจ้ะ
จากน้ำมัน
โอ้
มันน้ำมันน่ะเหรอวะ เพื่อสิแล้วพี่น้องเอ้ยคำบ่ฟ้าวนะบ่ได้เรื่องสร้างนะ บ่ได้เรื่อง คันนี้ไปแล้วเป็นไปแล้วต่างโลดเฮ็ดตามใจ อืม เห็นแล้วก็เฮ็ด เผลอบ่ได้ เอามาแล้วกบนะ ก็ฟ้าวกบฟ้าวซอฟ้าวใส่ ให้มันแล้วเป็นชิ้นเป็นอันอันนี้ยังบ่แล้วจักอัน แล้วเบิ่ง บ้านนี่ก็ มาตากแดดไว้จนว่าแห้งเบิดเลย ไม้จิก